สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไท chanel นะคะ แล้วก็ตั้มพารวยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะคะ วันนี้แอดมินกะมีแนวทางโชคลาภของฮานอยมาฝากคือเก่านะคะ วันที่ 24 ก่อนที่สิไปเบิ่งวันที่ 24 นะคะ มาเบิ่งผลฮานอยซะก่อนนะคะ เมื่อวานมีผลฮานอยกับผลลาวนะคะ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าตัวเลขของผู้ใดเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่งตื่นนะคะท่านผู้ชม เมื่อวานวันที่ 23 แม่นบ่ ของน้องสโน เมื่อวานของน้องสโนนะคะ เข้าไป 79 ตรงๆ เด้อพี่น้องค่ะ น้องสโนเข้าไป 79 ตรงๆ นะคะ เมื่อวานผลฮานอยพิเศษนะคะ 635 62 นะคะ เลขล่าง ฮานอยปกติ 779 และ 93 นะคะ ฮานอย VIP 127 และ 52 นะคะ ฮานอย VIP 127 และ 52 นะคะ สำหรับน้องสโนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ผู้ใดได้เบิ่งก็คงจะโชคดีนะคะ เมื่อวานนี้แนวทางของเซียนทองก็ถือว่าหลุดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัววิ่งรูดของเซียนทองเข้านะคะท่านผู้ชม หลุดแต้มเดียวของเซียนทองหั่น 61 กับ 51 นะคะ แต่ว่ามันออก 52 กับ 62 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาดูของเจ๊ตัง ใช่ไหม อันนี้ของเจ๊ตังเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ 23 นะคะ ของเจ๊ตังให้วิ่งรูด 7 กับ 1 นะคะ เมื่อวานนี้ เมื่อวานก็เข้าไป 72 นะคะ ตัวกลับนะคะท่านผู้ชม นี่ของเจ๊ตังคนผู้ไทยเนาะนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ ที่เพิ่นโชคดีมีโชคลาภเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นคิดเห็นนะคะ ใผอยากร่วมเฮ็ดบุญนำก็ทักทายแอดไลน์มาเด้อพี่น้อง คันผู้ใดว่าสิเฮ็ดบุญเก้าอี้นำแอดเจ๊ตังนะคะ ถวายช่วงปีใหม่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับใครที่จะทำบุญนะคะ โชคดีมีโชคลาภ 5 บาท 10 บาทก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ทักมาตามไลน์นี้ก็ได้นะคะ 0852470047 นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวเลขแนวทางของวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับวันที่ 24 นะคะ พฤศจิกายน 2565 นะคะ สำหรับเจ๊ตังค์ คนภูไทนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะคะ วิ่งรูดเด่น 5 รอง 1 เด่น 5 รอง 1 นะคะ 50 51 52 56 นะคะ 10 12 13 และ 25 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์นะคะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากทักทายแอดไลน์มา ผู้ใดอยากทำบุญนะคะ ตามเบอร์แอดไลน์นี้เลยนะคะ 0852470047 คู่เน้นก็สิมี 50 10 51 56 13 และ 25 เนาะค่ะเนาะ ชัดหรือเปล่า ขยับเข้ามาใกล้ๆ ก่อน ชัดไม่ชัดยังไงคอมเมนต์ได้นะคะพี่น้องคะ โอ้ ข้างนอกรู้สึกว่าเหมือนว่าฝนจะตกนะคะ โอ้ย ฝนตกพี่น้อง ข้างนอกบ้านฝนตกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อที่ตัวเลขของเซียนทองเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่เบิ่งตัวเลขของเจ๊ตังค์ คนภูไทเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แนวทางของเซียนทองนะคะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะคะ สำหรับวันที่ 24 นะคะท่านผู้ชม วิ่งรูดนะคะ ของเซียนทองวิ่งรูดเด่น 2 รอง 9 นะคะ เด่น 2 รอง 9 นะคะ จับคู่มี 20 21 23 และ 24 19 29 39 และ 49 นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางของฮานอยวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ พี่น้องกะอย่าฟ้าวว่าให้เด้อค่ะ แบบว่า 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ลงคลิปไปคลิปเสียตลอดเลยนะคะ บ่รู้มันเป็นอีหยังค่ะ อาจจะเป็นที่แบบว่าเครื่องมันอาจจะเก่าหรือเปล่านะคะ แล้วแบบว่าโหลดคลิปไปท้ายคลิปมันบ่มีตัวเลขแหมพี่น้อง ลงไปหลายคลิปได้ลบถิ่มเบิด ก็เลยเสียจังหวะนะคะ พี่น้องเบิ่งกะฮ้ายมาทางเจ๊ตังเนาะ เจ๊ตังก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ก็คือว่าคล้ายๆกับว่าเครื่องมันคงจะทำงานมาดนนะคะท่านผู้ชม มันต้องการสงสัยจะต้องได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่หรือเปล่า เพราะว่าบางเทื่อเฮาโหลดไป ข้อมูลมันก็บ่เต็มแหม ถึงเต็มมันก็ภาพบ่มีนะคะ ที่แรกน่ะโหลดเต็มอยู่ แต่ว่าเวลาเอาลงไปใน YouTube แล้วมันก็อ่านให้เฮาบ่เบิดแหมพี่น้อง โอ้ย เจ๊ตังโลดเฮ็ดงานหลายรอบนะคะ ถ้าไปอยู่ข้างนอกก็สัญญาณบ่มีอีกต่างหาก โอ้ย จะได้ขอโทษขออภัยพี่น้องอย่าฟ้าวด่าเด้อค่ะ บางคนก็เว้าให้ว่า เอาไว้ให้เบิ่งผู้เดียวโลดว่าซั่น โอ้ย อย่าฟ้าวเว้าเถาะ ขอร้องนะคะท่านผู้ชม ให้กำลังใจแน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวเลขแนวทางของน้องสโนนะคะ ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวเลขแนวทางของน้องสโนนะคะ ในวันที่ 24 นะคะ พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 วันนี้นะคะ น้องสโนนะคะ ให้วิ่งรูดเด่น 6 รอง 4 เด่น 6 รอง 4 0 5 2 9 5 1 2 4 3 แล้วก็ 46 จับคู่นะคะ ก็จะมี 52 51 43 46 42 41 54 และก็ 59 ตัวกันคือ 53 และ 49 นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ของน้องสโนฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะคะ เวลาโหลดคลิปไปพี่น้อง คลิปมันอ่านบ่หมดก็อย่าฟ้าวด่าเด้อค่ะ บางเทื่อน่ะ เวลาเฮาลง เฮาโหลดหมด แต่ว่าเวลาลง YouTube แล้วมันอ่านบ่หมด มันก็เลยเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เป็นสีขาวๆ เบลอๆ มีแต่เสียง ภาพบ่มีจั่งซี้นะ ขอโทษ ขอโทษพี่น้อง บางเทื่อเฮาก็อยากให้มันอันนี้อยู่ แต่ว่ามันบ่อ่านนะคะ อาจจะเป็นที่เครื่อง หรือว่าอาจจะเป็นที่ เจ๊ตังคิดว่าเป็นที่เครื่องนะคะท่านผู้ชม มันโหลดคลิปบ่เต็มร้อยจั่งซี้นะ เนาะ จั่งใดอย่าฟ้าวด่า อย่าฟ้าวว่าเด้อพี่น้อง ผู้เฮ็ดก็พยายามเต็มที่นะคะ ซอยให้กำลังใจแหน่ มื้อนี้ก็รู้สึกบ่ค่อยสบายนะคะ เจ็บคอปวดหัว แต่ว่าก็ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดฮานอยให้เอฟซีนะคะ เพื่อที่ว่าแฟนคลับที่ไผยังตาม เดี๋ยวเฮาบ่ลง เดี๋ยวเพิ่นก็สิไลน์มาถามว่า วันนี้ไม่มีฮานอยเหรอ เพิ่นก็จะถามเฮาจั่งซี้นะ นะคะ อาจจะได้ขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องหลายๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้นำนะคะ สวัสดีค่ะ